สวัสดีครับ ท่านผู้ฟัง ที่รักและเคารพทุกท่าน พบกับรายการ Living Life นะครับนำเสนอโดย CGNTV ประเทศไทย พบกับผมศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศึกษาเทพอารีครับ พระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ปรากฏอยู่ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ ห้าสิบสอง ข้อที่ ยี่สิบสี่ ถึงข้อที่ สามสิบสี่ นะครับ
เยเรมีย์บทที่ห้าสิบสองข้อยี่สิบสี่ถึงสามสิบสี่
ผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ได้จับเสรยามหาปุโรหิต เสฟัญญาปุโรหิตรองและผู้เฝ้าธรณีประตูสามคนและจากกรุงนั้นท่านจับข้าราชสำนักซึ่งเป็นผู้บัญชาการกองทัพและที่ปรึกษาของกษัตริย์เจ็ดคนซึ่งพบอยู่ในกรุงนั้น และอาลักษ์ของผู้บัญชาการกองทัพ ผู้ซึ่งเกณฑ์ราษฎร และราษฎรอีกหกสิบคนซึ่งพบอยู่ท่ามกลางกรุงนั้น และเนบูซาราดานผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ได้จับคนเหล่านี้นำไปถวายกษัตริย์แห่งบาบิโลนที่ริบลา และกษัตริย์แห่งบาบิโลนทรงตีเขาและประหารชีวิตเขาทั้งหลายเสียที่ริบลาในแผ่นดินฮามัต ยูดาห์จึงถูกกวาดไปเป็นเชลยจากแผ่นดินของตน ต่อไปนี้เป็นจำนวนประชาชนซึ่งเนบูคัดเนสซาร์จับไปเป็นเชลย ในปีที่เจ็ดพวกยิว สามพันยี่สิบสาม คนในปีที่สิบแปดแห่งรัชกาลเนบูคัดเนสซาร์ ท่านขนเชลยจากกรุงเยรูซาเล็มแปดร้อยสามสิบสองคนในปีที่ยี่สิบสามแห่งรัชกาลเนบูคัดเนสซาร์ เนบูซาราดานผู้บังคับบัญชาทหารรักษาพระองค์จับยิวเป็นเชลยเจ็ดร้อยสี่สิบห้าคน รวมคนทั้งหมดเป็น สี่พันหกร้อย คน และในปีที่สามสิบเจ็ดแห่งการเป็นเชลยของเยโฮยาคีนกษัตริย์แห่งยูดาห์นั้น เมื่อวันที่ยี่สิบห้าในเดือนที่สิบสองในปีที่ขึ้นครองราชย์เอวินเมโรดักกษัตริย์แห่งบาบิโลนทรงพระกรุณาต่อเยโฮยาคีนกษัตริย์แห่งยูดาห์ และทรงนำพระองค์ออกมาจากเรือนจำ พระองค์ตรัสอย่างเมตตาต่อเยโฮยาคีน และประทานที่นั่งที่มีเกียรติกว่ากษัตริย์ทั้งหลายที่อยู่ในบาบิโลน ดังนั้นเยโฮยาคีนจึงทรงถอดเครื่องแต่งกายนักโทษออกเสียและได้เสวยที่โต๊ะเสวยของกษัตริย์ทุกวันตลอดชีวิต ส่วนค่าใช้จ่ายนั้นก็ได้รับพระราชทานจากกษัตริย์ตามความต้องการรายวันตลอดชีวิต จนถึงวันสิ้นพระชนของพระองค์
ผมขออนุญาตตั้งชื่อตอนนี้ว่าจบเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ พระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงการฝัดร่อนจากพระเจ้าพระยาเวห์นะครับ ที่มีมาถึงชนชาติอิสราเอล นะครับเมื่อ สองสาม วันที่แล้วเราได้เรียนรู้ถึงชีวิตของกษัตริย์ที่ทำให้กรุงเยรูซาเล็มแตกนะครับ ก็คือกษัตริย์เสเดคียา พระคัมภีร์บันทึกถึงจุดจบของกษัตริย์องค์นี้ว่าก่อนที่พระองค์จะตายนะครับ พระองค์ตาบอด และก่อนที่จะถูกทำให้ตาบอดพระองค์เห็นโอรสของพระองค์ราชวงศ์ของพระองค์ถูกฆ่าทีละคนทีละคน พระองค์เห็นกรุงเยรูซาเล็มถูกทำลาย นั่นคือสิ่งที่ น่าอัปยศอดสูที่สุดนะครับ แล้วในที่สุดท่านก็ติดคุกด้วยตาบอดจนตายครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับกษัตริย์เสเดคียา ฉะนั้นพี่น้องครับ การที่พระเจ้าได้มีพระประสงค์ของพระเจ้าที่ดีสำหรับประชากรของพระองค์นะครับ สำหรับพวกเราเช่นเดียวกันครับพระเจ้ามีน้ำพระทัยที่ดีมีแผนการที่ดีกับชีวิตของเราเสมอ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราทำบาปและพระเจ้าเตือน เราไม่ยอมกลับใจ การตีสอนจะเกิดขึ้นครับ หลายครั้งทีเดียวนะครับการตีสอนเกิดขึ้นจนถึงชีวิต แต่ที่พระเจ้า ตีสอนเรานะครับพระเจ้าไม่ต้องการลงโทษเราการลงโทษของพระเจ้านั้นคือการพิพากษา ตกนรก ไม่ได้รอดไม่มีชีวิตนิรันดร์ แต่ขอบคุณพระเจ้านะครับพวกเราทั้งหลายที่เป็นลูกของพระเจ้าบังเกิดใหม่แล้วการตีสอนของพระเจ้าไม่ต้องการให้เราตกนรกนะครับไม่ต้องการพิพากษาเราแต่ตีสอนเราบางครั้งตีสอนจนกระทั่ง เราไม่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ต่อไปแต่ยังมีความรอดอยู่ นะครับนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าให้จบ เพื่อที่จะเริ่มใหม่ ในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับได้พูดถึงการที่ผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ของกษัตริย์บาบิโลนนะครับ จับมหาปุโรหิตจับปุโรหิตจับจับคนที่เฝ้าธรณีประตูจับอารักษ์นะครับก็คนที่เป็นพวกขีดเขียนนะครับทำจดหมายกองเลขาธิการอย่างนี้นะครับที่ปรึกษาของกษัตริย์ผู้บัญชาการกองทัพข้าราชสำนักทั้งหลาย นะครับและราษฎรทั้งหลายเยอะแยะมากมายครับ คนที่เก่งๆก็ถูกจับไปเป็นเฉลย เพิ่งมีบันทึกถึงขนาดที่ว่า จำนวนคนนะครับไม่ได้ตกหล่นเลยนะครับ ชาวยิว สามพันยี่สิบสาม คน นะครับในปีที่สิบแปด นะครับเฉลยที่ถูกขนไปจากกรุงเยรูซาเล็มนะครับแปดร้อยสามสิบสองคนนะครับในปีที่ยี่สิบสาม นะ รวมทั้งสิ้นนะครับมีตามพระคัมภีร์มีตัวเลข สี่พันหกร้อย คน พี่น้องครับเห็นไหมครับว่า ความละเอียดการบันทึกนั้นเป็นตัวเลขนะครับละเอียดถึงหลักหน่วยเลยนะครับ สามพันยี่สิบสาม คน แปดร้อยสามสิบสอง คน เจ็ดร้อยสี่สิบห้า คน รวมทั้งสิ้นนะครับรวมไปรวมมาแล้วก็ สี่พันหกร้อย คน พี่น้องครับข้อสังเกตในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับ พอเราพูดถึงบริบทต่อไปนะครับ เราจะเห็นว่าการเริ่มต้นใหม่ที่เกิดขึ้นกับชนชาติอิสราเอลก็คือสิ่งที่น่าสังเกต เป็นความสำคัญสูงสุดเลยถามว่าทำไมอิสราเอลต้องแตกสลาย ทำไมกรุงเยรูซาเล็มต้องพ่ายแพ้ เพราะเนื่องจากว่าเขาทำบาป บาปที่ยิ่งใหญ่ที่พวกเขาทำก็คือเขาไปกราบไหว้รูปเคารพ และการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ในครั้งนี้นะครับถ้าเรามองไปข้างหน้าเราจะเห็นว่า นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาจนกระทั่งทุกวันนี้นะครับชาวอิสราเอลนั้นไม่มีประวัติในการที่จะกราบไหว้รูปเคารพอีกเลย ชาวอิสราเอลไม่มีประวัติที่จะ กราบไหว้รูปเคารพอีกเลยตั้งแต่ตอนที่เสียกรุงนะครับมาจนถึงทุกวันนี้นะครับอิสราเอลไม่เคยทำผิดเรื่องการกราบไหว้รูปเคารพอีกเลยนะครับนี่คือข้อสังเกตเป็นบทเรียนประการแรก ประการที่สองครับหลังจากพระคัมภีร์เยเรมีย์นะครับก็จะเป็นยุคของแดเนียล แดเนียลคือคือเชลยชายหนุ่มที่มีความสามารถศักยภาพสูง ถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยที่บาบิโลนครับ พระเจ้าย้ายฐานบัญชาการไปที่ไหนครับ ไปที่ บาบิโลน พี่น้องครับพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลกนะครับ พระเจ้าประทับอยู่ทุกที่ พระเจ้าเป็นเจ้าของทุกที่ทุกแห่ง พี่น้องครับชีวิตของเรานะครับถ้าเราไม่เกิดผลคริสตจักรของเราถ้าเราไม่เกิดผล พระเจ้าย้ายฐานนะครับ นั่นคือสิ่งที่น่าเสียดายเสียใจ ประการที่สามครับเจ็ดสิบปีแห่งการเป็นเชลยนะครับ เป็นการฝัดร่อนของพระเจ้า เมื่อพระเจ้าย้ายไปที่บาบิโลนนะครับพระเจ้าสถิตอยู่กับแดเนียล กับเพื่อนของเขาทั้งสามคนพระคัมภีร์บันทึกเจ็ดสิบปีนะครับ ในช่วงหนึ่งของอายุแดเนียลที่บันปีบันทึกไว้ ทำให้เราได้เห็นถึงสิ่งที่แดเนียลได้พยากรณ์ สำหรับประวัติศาสตร์โลก นะครับในยุคสุดท้าย นั่นคือสิ่งที่มีความสำคัญมากเพราะพระเจ้าสถิตอยู่กับแดเนียล พระเจ้าไม่ได้อยู่กับสถานที่ที่ใดที่หนึ่งเป็นการเฉพาะนะครับ แต่พระเจ้าอยู่กับคน คนที่รักพระเจ้า พระเจ้าจะใช้คนที่รักพระเจ้า ไม่ว่าเขาอยู่ที่ไหนก็ได้ครับ พระเจ้าสามารถที่จะใช้ได้หมด นั่นคือสิ่งที่เราต้องระวังตัวให้ดี ถ้าเราไม่มีคุณสมบัติหรือเราสละคุณสมบัติที่เกี่ยวข้องกับความบริสุทธิ์ที่พระเจ้าจะใช้ได้ พระเจ้าจะละทิ้งจะพรากไปจากเรา นั่นคือสิ่งที่น่ากลัว พี่น้องครับ บทเรียนในเช้าวันนี้นะครับ ผมอยากจะยกในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยส สามสิบเจ็ด ข้อที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นคำคร่ำครวญ เพราะเยรูซาเล็มพินาศแล้ว เป็นการคร่ำครวญที่พระสิริของพระเจ้าพรากไปจากเยรูซาเล็มแล้วนะครับ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดข้อที่หนึ่งณริมฝั่งลำน้ำแห่งบาบิโลน ที่นั่นเรานั่งลง ร่ำไห้ เมื่อระลึกถึงซิโยน เราแขวนพิณเขาคู่ของเราไว้ที่ใต้ต้นหลิว เพราะที่นั่น ผู้ที่จับเราเป็นเชลย เรียกให้เราร้องเพลงและผู้ที่กดขี่เรา ต้องการให้สนุกสนานกล่าวว่า จงร้องเพลงซิโยนสักบทหนึ่งให้เราฟัง เราจะร้องเพลงของพระยาเวห์ได้อย่างไร ในแผ่นดินต่างด้าว พี่น้องครับมันเป็นเสียงคร่ำครวญครับ จากพระวจนะของพระเจ้าสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดตอนนี้เป็นเสียงคร่ำครวญ เราจะร้องเพลง ของพระเจ้า ได้อย่างไร ในขณะที่เราอยู่ในแผ่นดินต่างด้าว พี่น้องครับ แท้จริงแล้วเราร้องได้นะครับเพราะว่าพระเจ้าสถิตกับเรา แต่ด้วยความอาลัย ด้วยความร่ำไห้ที่พระเจ้าทอดทิ้ง เยรูซาเล็มทอดทิ้งพระวิหารของพระองค์ที่เป็นศูนย์รวมใจของชนทั้งชาติ ไปเสียแล้ว พวกเขาคร่ำครวญพวกเขาร้องไห้ นะครับนั่นคือบทเศร้านะครับเป็นจุดจบแต่พระเจ้าให้เราจบ เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ พี่น้องครับ ในชีวิตของเรานะครับมีบางสิ่งบางอย่างต้องจบ ความผิดของเราความบาปของเราการละเมิดของเราต้องจบ นะครับเพื่อที่เราจะเริ่มต้นใหม่ในพระคุณของพระเจ้า พี่น้องครับแดเนียลนะครับเป็นตัวอย่างของเราในเช้าวันนี้ ที่เขาอยู่ในแผ่นดินบาบิโลน ที่เขาอยู่ในแผ่นดินต่างด้าวครับ แต่เขามีชีวิตอยู่เหมือนอยู่บนภูเขาซิโยนครับ พี่น้องครับเราอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับแต่ขอให้พระเจ้าอยู่กับเรา นะครับเราอยู่กับพระเจ้า เรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้า พระเจ้าอยู่ที่ไหนครับตรงนั้นเป็นซิโยนครับ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับบทเรียน เพื่อที่ข้าพเจ้าหลายนั้นจะได้เริ่มต้นใหม่ ขอบคุณพระองค์สำหรับการตีสอน และขอให้จบ เพื่อที่ข้าพเจ้าหลายจะได้มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ครั้งหนึ่ง ขอบคุณพระเจ้า ที่ข้าพเจ้าหลายยังมีชีวิตอยู่ เพื่อที่จะแก้ไขเพื่อที่จะเชื่อฟังพระองค์เพื่อจะมีท่าทีที่ยอมฟัง ถ่อมใจ เชื่อฟังทำตามพระองค์ ขอมอบชีวิตของพวกข้าพเจ้าหลายพี่น้องที่เข้าชมรายการนี้ จะได้รับการทรงนำของพระองค์ตลอดไป มีชีวิตที่บริสุทธิ์ ครบบริบูรณ์ในองค์พระผู้เป็นเจ้า กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับพี่น้องครับเป็นยังไงบ้างครับเมื่อได้ยินได้ฟังได้ชมหากพี่น้องชอบก็ขอช่วยกดไลค์ใช่ก็ขอช่วยกดแชร์ด้วยนะครับอยากติดตามกดติดตามครับขอพระเจ้าอวยพรหากมีคอมเมนต์อยากจะมีส่วนร่วมอยากจะแสดงความคิดเห็นนะครับพี่น้องก็แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับสวัสดีครับ